ท่านไปขับรถหก้อยถวายพระรรรท,ท,ท่านไปตำรวจดิแอร์อะไรนะก็คนหัวหกร้อดที่ไหนหกร้อดที่ไหนหกร้อดที่ไหนน้ำใสจะได้เคลื่อนหน่อยเอามาล้างแบบสีธนัญชัย เฮ้ยดอกขึ้นเต็มเลยชิลปินก็เรามันมืออยู่ไม่สุกหรอชิลปินเราเนี่ว่างไม่ได้มืออยู่ไม่สุกไงชิลปิ <g iggle> นเราใช้ดีดี โอ้โหแม่เขาลงมากราบเราไม่ลงมากราบเลยนั่น ขลิบแจวดำขริบแจวดำบุกครับบุกทอดฮะบุกบุกทอดอ่ะครับเขาเกลียบบุกอ๋อเอาบุกมาเชิญทอดทอดทอดขนมปังเราทำเองเนี่ยบุกคุณมากนันังได้คุณมากินได้ สามหลุมสามมุมวตรีกคนีวเ็ไปนครับแมีตอนเช้าเด็กๆมาเนี่ยฮะตัวน้อยลูกค้าเด็กๆเราเองเนี่ยง ไปเยี่ยมมาต่อยไหมครับฮะต้อยน้อมนบทำไมเป็นไรมาเปิดร้านครับต้อยต้อยอเล็กอะฮะในในอะฮะธรรมทัศนะฮะอ๋อมาต้อยอเล็กมาเปิดอ๋อาธรรมทัศน์ถาท่านมาเยี่ยมต้อยเล็กได้เลยกี่บาทนี่ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขายดีอ่าไม่หวานอ่าขายขายดีทุกเล่มขายดีทุกเล่มอ่าอ่าเดือนละเล่มขายดีทุกเล่มเดือนละเล่มเดือนละเล่มขายได้เดือนละเล่มเราการขายเป็นหลักแล้วมุ่งการอ่าเราไม่มุ่งการขายเป็นหลัก การอ่านหนใจราะี่เสริม่งเสริมการอ่านไม่ได้มุ่งการขายไม่ได้มุ่งการขายเลยล่ะบางสุกุลไงผ้าบางสุกุลดินอุ้มดาวพวกเนี้ยผ้าเสื้อบางสุกุลเขาเบื่อเผ้าบางสุกุลเสื้อบางสุกุลอ่าพอเบื่อแล้วก็ทิ้งมาทิ้งมา <laughs> <c oughs> ของเก่าที่เหลือใช้ของใหม่ที่เกินจำเป็นเชิญได้ย <c oughs> ังแพงตัว <c oughs> กระเป๋าให้โซไอ้วนนี้มันไม่แพงของเราโลดโซ่โลดโซ่ซื้อแล้วก็ทิ้งใช้ท,ทีเดียวกาทิง <c oughs> <c oughs> ้งเ้าหนูแก้ม,หมาหนึช้าเป็นไม่ัวเองอ่ะ เอ่อต้มข้าวให้พี่สาวเพราะว่าไม่สบายเป็นโรคฮิตหรือเปล่าเป็นโรคฮิตหรือเปล่าธรรมน่าเป็นกันหมดแล้วเลือดเลือดกระจาอเพราะว่าวัดใหญ่มาเยือนก็เลยถือโอกาสรายงานข่าวทันหน่อยนคมก็สรุปตอนนี้ว่าเพื่อให้ทำความชัดเจนว่าท่าน จะโอเคไหมเพราะว่าเราก็อุตส่าห์นำเสนอว่าพระท่านเนี่ยก็เห็นประโยชน์ที่้นผมที่ท่านเอาธรรมยามนี่ไม่ขายยานะเนี่ยฮะไม่อยู่นี่ไม่ขายไม่ไปขายยาก็นร้านขายยาละอ๋อ ปลืต้นแอปเปิลเดยไม่งั้นปลูกทุเรียนก็ได้ที่เรียนเเป็นลูกค้าเองนะเนี่ยแบบนี้ทุนนิยมมาเห็นแล้วบอกโอ้ไม่ไหวแบบนี้หมดลงทุนขนาดนี้แล้วได้มีสัพพัดอย่างแค่นี้จะไปคุ้มอะไรไม่เสียค่าไม่คุ้มค่าดอก แอบดูแอบดูแอบดูเอาแม่มานแม่มานอยู่สองคนเหรอแม่มานกี่เดือนแล้วเนี่ยแม่านกีเดือนแล้วค่ะเนี่ยโอ้โหอีกสามเดือนก็เมษาพอดีต่างชื่อว่า แต่ได้ชื่อเพื่อฟ้าดินนะเด็กชายเพื่อฟ้าดินคนนัททีฟ้าเพื่อฟ้าเออเพื่อฟ้าน้องคุนัททีฟ้าอันนี้จะเพื่อฟ้าดินน้องน้องเขาเจ้าศิลาผู้ศิลาผู้ศิลาาอนัททีฟ้าเพื่อฟ้าผู้ศิลายังใจไม่ได้ตอนรับพอดีครับเออเอา

เดือนวงหน่อยเดียวเดี๋ยวก็เข้าที่กลับกาที่เอ้าตามบายตามบายโอ้ข้างในอีกยเลยอ yeah. ่าเด็กขาดจังหวะโอ้ยจะมากินไม่ไหวทุวันนี้พยายามกินกินกินวันวันหนึ่งให้มันได้ปริมาณกว่าจะได้พอได้ปริมาณนี่เมื่อยเมื่อย การอันตรามาไม่ได้เป็นวาดโควิดอันตามาเป็นโควิดหนักป <c oughs> ไม่ได้เป็นวาดเป็นโควิดหายแล้วโควิดหายแล้วบ <c oughs> <c oughs> ินจะจอบเต็มเลยรถไฟฟ้าปะคันนี้ไฟฟ้าใชา่ นี่เลยแต่เท่าแก่นเนี่ยเท่าแก่ใหญ่อนาั้นกับเชียงใหม่ค่ะท่านไปฉลองหนาวอ๋อไปฉลองหนาวอ๋ออันนี้กิ่งทำก็ไปด้วยไปด้วยกันไอ้เน็ตกิ่งทำแล้วก็เอาเพื่อเอาเพื่อไปด้วยโอ้โหอะไรอะกองทรายอะไรทำอะไรอ่ะ ทำอะไรกันอะไรมาใส่หอถเอทำาทอะไาน้่ห่อวาวน้ำไาวน้าเป็นยังไงทำยังไงวาวน้ำเหรอนึกไม่ออกว่าไอ้ทำทุ่งห่อหอนี่ไปทำวาวน้ำยไง วาวน้ำกับตินดไมได่ออกนะนึกไม่ออ,เออกเขาบอกให้ติดทีไหนอ่ะไม่มีจินตนาการอ๋อ,อ,อเอาติดสีดำนี่แหละวาวน้ำคือตัวกั้นน้ำคลอ,องคลอ,องแล้วก็เอาตัวกั้นน้ำเรียกวาวน้ำโอ้โหเ,เรียกช้าเท่เลย โอ้ยเราก็คิดจริงวาวน้ำที่แทบปดถอยมันนองมันนองวาวน้ำพูดยังเราโหมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดที่กั้นน้ำดินกั้นน้ำหอดินหอดินกั้นน้ำวาวน้ำหอดินกั้นน้ำ ีนยาเรียบลดกว่าเออ,เ,อ,อเขาลดน่านเขาลดกว่าขี้ลาบครับน่นะเจ้ามันก็กลัวหรอก,รกไม่กลัว,วขวดไปกะต้าวมันก็ไม่กลัวมันคิดว่าเอาน้ำมาให้มันจ้ามันก็ไม่กลัวใครดีนะโรตีคนชอบกินหมดละย้าค่ะทำถ้าเขามาสั่งเราก็ทำทอ๋อ ทำเป็นชุดๆไม่ได้ทำเผื่อไว้ทำตามสั่งมันเซ็งหมดโปตีตามสั่งไม่งั้นมเซงหมดเย็นหมดโปรตีตามสั่งแก้มกินอะไรมาอน่อยอ้าวแ้ม มานี่หมดเลยวันหยุดแล้ววันหยุดเขามาเที่ยวเฮือนบัวานหมดว่วยเซไปเซมาบักเกียงบักเกียงบักเกียงอะบักเกียงบักเกียงเอย อ๋อข้างล่างทำซูมแล้วก็เดินล่างซูมเดินอดองานเพื่อฟ้าดินไงฮะในเทศกาลมีชีวิตอะไรอะไรเรืกองังเป็นที่มาที่ไหลายอย่างไม่ขายรูกแตทผลิตทองที่ทำท้งที่สู นี่ครับลอดช่องปึ๊บสำหรับขี่จักรยานลอดซุ่มลอดปากไงไปดื้อาน่าจะทะลุมาดืเลยของปึ๊บไปดื้เนี่ยล้อเพลงป้ายสโป่งอี้ยังอ่ะ ปล,กปลกูกให้เป็นค้างขึ้นไปเป็นเครือเป็นลูกขึ้นไปให้มันยำย่างไยำยางเฮ้ยเอาอะไรแท่งกลมๆนี่มาจากไหนเนี่ยฮะไม่ยางตอได้เลยม่ยางไม่ยางที่มันลอยไปลอยมาอ๋อไม่ยางที่มันลอยขวางอ๋อเหรอโอ้ยแล้วเอาต้นไม้ไปปลูกไว้ข้างในในเงี้บนบนนั่นใช่ไหม อยู่เพื่อนอนกลางมีครองให้ไหมลูกยางลงสีมันหมดหมดไม่แจะไม่แฉแล้วนี่เดินขึ้นได้แล้วไม่จื้นไม่จืดแล้วมง่ายง่ายมันจื้ไม่จืดแล้วสองทางสองทางงนี้้ได เดินอันนี้ได้ทะลุอันนนไงเอาต้นยางฮนะใหญ่เลยฮะต้นที่มันมีรูไม่รู้ต้นยางหรือต้นอะไรต้นยางต้นทิ้งถ่อนม้ัะนเนี่ยถนนนี้อยากให้รถไฟฟ้ามาวิ่งเออเนี่ยมนะันมีสะพาน สะพานข้ามไปแบบนี้ไปโน่นครับนี่นะอดช่องนี่เขาทำสะพานข้ามไปนั่นข้ามไปนี่สะพานยอดช่องสิงคโปร์ครับยอดช่องไทยช่องแคบแมกเจนแลนด์เอออาจจะเป็นที่กลนมากลนทารันไปใช้โอ้รถบดมาอย่นี่ โอ้ยระเกตระกะรถบวดก็มีแต่สองคันเท้าหุ้ซ่อมของยมเซ็ม,มอ่ะยมอมเนยเสลงเลลงสนเอโอ้ยนี่ด่างด่างด่างอะไรด่างทั้งนั้นเลยนะเล็กไปสำหรับเพราะไอเบียร์้ไม้ดอก พวงครามเม็ดมันร่วงเพอาะเขาะบอกงานเพื่อป่าดินนี่จะกดถนนเมลัยลุงจะให้เป็นคลองเมื่อไหร่ตรงเนี้ยลุงต่ออะไรเนี่ยน่ะครับตออะไรนะคะลุงจะไปอินเดียแล้วต่อที่ตั้งที่ไหนอ๋อจะ้นไม้ขึ้นไหนน่านน่านน่านนะชนทสีใช่ที่นอนฝังตรงนี้หรือเปล่าครับใช่ครับแถวต้นบอบักต้นแอปเปิลที อนนุตนะเป็นไปบนนวนอ่ะต้นอะไรที่อินเดียต้นทุเรียนก็ได้อ,อินเดียไม่มีทุเรียนเน,ะนาะต้นไม้ประจำชาติอินเดียบริปุ้กเขามาสัมภาษณ์คนที่หายจากโรคมะเร็งทงคนผมผมบอกมมขออนุญาตผมบอกกับท่านวนดีว่าท่านดวนดีว่าท่านบนนวนนะ่ะน่าจะขอ น่าจะทําเป็นที่ให้สงฆ์ขึ้นไปพักที่ไหนน่จะบนภูเขาเลยผมก็พูดสนับสนุนแต่มานึกทีหลังว่าเพราะท่านไม่ให้ทหําบนนั้นผมพอจะเข้าใจว่าที่นั้นมันเป็นที่สาธารนณะถ้ามีใครเป,เป็นเจ้าของในที่สาธารนณะมันเหมืออผู้หญิงขึ้นไปมีพระพักหรือใครไปมันรู้สึกมันกินเนื้อที่เลย mm hmm. กุฏิหลังเนื้อมันกินเนื้อที่ทั้งภูเขาคนไม่กล้าขึ้นไปคือผมว่าจะบอกเพราท่านว่าผม การฉาปุ๋มนี่ผมต้องถอนถอนโดยดีนี่ <N> นเยยรรลวล<ต>าจะขุดออกอะไรนี่ถนนถนนเนี่ยต้องทำข้างในนี้ก่อนคร,รับเพราะท่านรถวิ่งเข้าวิง่องออกแย่งกันลงมาน,น้ำมันจะเป็นไหลรอดลำธารตรงไหนอะนออกที้นี่เลยครับไหนตัดนี้แล้วก็ตรงนี้แคบหน่อยก็ไปนนโน้นมันเสียงดังสู้ไปโน้นเลยครับแต่ตรงนี้แคบให้แคบหน่อยครับไปบานตรงโน้นแล้วก็น้ำจะเสียงดังตรงโน้นครับ แล้วก็ตรงนี้ผมจะปรับให้ดีเป็นที่พระท่านหรือว่าสมณะใครก็ได้ที่มาพักผ่อนได้ตรงนี้เหรอครับถนนตรงนี้ก็ปล่อยเป็นถนนถนนได้ไงแต่มันมีเป็นคลองแล้วไม่ครับเป็นถนนที่ว่าพอท่านขับรถรอบนี้ได้ตัดที่นี่มันคืออะไรเราเราถมพูดไปเลอะไม่ครับเราถมมาแล้วก็มาเหลือหน่อยนั่นถมอีกเอ้าวฝถมเป็นที่จะรถมาเหลือหน่อยนี่ หรือพอท่านให้ตัดตรงนี้แล้วแต่ได้หมดครับแต่แต่ผมว่าทุกคนมันมันสมองไม่ทันสมัยเราหมุนสมองไม่ทันพูดไปแล้วแล้วก็ตรงนี้ในคนได้เดินพักผ่อนครับมีร่มไม้คนได้เดินพักเดินเล่นนะเนี่ยอย่า้ทางไรเที่ยวเนี้ยแต่ให้คนเห็นทําให้ดีเออเอาเอาของเล็กขนาดนี้แครับ มันจะไหลนานจะไหลนาำมันใสดีถ้าไหลแรงงนี้น้ำใสครับมันไหลเลยครับน้ำไหลลึกไหลแรงๆงเงี้ยน้ำใสมันจะให้แรงแล้วก็ถมมาโน้นเลยถมยาวไปโน่นเลยแล้วก็เป็นที่ขายต้นไม้ขายของจำรวยของอะไรได้มาจากไหนเนี่ยครับบีทเ้ไปแล้วก็ ท่านดวงดจะต่อน,น้ํามาจากน้ําตกมาลงในในแอ่งนั้นด้วยทําให้แอ่งนั้นน้ําใสขึ้นมาอีกแล้วก็จะสูบน้ําจากแอ่งนี้ยนน้องตีมก็จะมาพักที่นี้มาพักที่นี้แล้วก็ทําดูแลทั้งหมดเนี้ครับน้องตีมจะมาพักตรงนี้ครับนปลายเดือนครับเด็กนม ครับรายเดือนนี้นี่ซื้อพอซื้อไรฝังไว้บ้างแล้วสพานท่านตัวนี้บอกจะทอดโค้งยาวเหมือนี้ผมบอกว่าเดี๋ยวจะพูดกับท่านใหม่ว่าจะให้ทอดสองขยับไม่ให้ให,ใหญ่เป็นทางแบบว่าเราไม่ปลูกต้นไม้กลางกางนี้เลยปลูกข้างๆให้ลมจากนี้พัดไปโดนพัดไปให้ให้บบบอลมีทิศทางของลม ตรงนี้ก็จะเอาหินหินหินปีกหินเนี่ยจะมาวางเป็นหินหนพอจัดเสร็จแล้วนี่เราไปไว้ตรงในที่จอดรถก่อนจัดเสร็จแล้วจินเนี่ยมันยังสูงกว่าตรงนี้ได้เยอะนะไครับนานนิดนึงสูงกว่าครับก็แล้วแต่จะปรับยังเลยตรงนี้บนเป็นหญ้าทำให้ดีอัดให้แน่นและถมหญ้าให้ดี ตรงนี้ก็ให้คุณแสงสิลออกแบบคลื่นที่มันพุ่งขึ้นมาแล้วมันม้วนตัวแล้วคนเดินผ่านทางรูม้วนได้แล้วรไม่ว่าเม็ยน้ำมันไวเท่าไหร่ทานรากเลยระบอกแม่ระวังลงอ่ย แล้วมีใครดูแลบ้างเขาบอกนอนใกล้ๆอาเจีนแคาออกคือแกดื่มน้อยะไรเข้าแบบแบบได้ดื่มน้อยนะพูดกันก่อนไหจะสียชีวิตานงเราต้องเคี่ยหมอพวกเนี้ยเคียวหมอ้วออกหมดกันไม่ค่อยเคี่ยววางแบบ จะได้เอาลงมาโอ้ยจะได้เอไมสักทีไม่ได้เอ่มสักทีแล้วอันนี้จะเอาเสาอะไรใส่ขึ้นไปเสาเสาเป็นสูงเป็นคนกีตสูงมากตอนแรกเป็นคนกีตอันนี้เขาทำเขาเคยไปทำงานได้สบายสบายทำมาเนี้มันเสร็จแล้วก็เอาลงมาใส่แล้วกรบเป็นแท่งคอนกรีตกลบเหลือด้วยคลื่นอ่ะัเนีย้แบบไม่ะก็วิศวะ ตัวคนที่มาวันนั้นเนี่ยทำไปนะทำเนี่ยสองจังหวัดเนี่ยมาขอสุดท้ายจิตยกเงิน มันจมาเป็นแล้วโควิดน่ะนเป็นยามาเสียงั่ครับบนภูเขาอีกอย่างหนึ่ง <c oughs> วันนั้นผมบอก <c oughs> บอกคนงานว่าให้ช่วยตัดไมยราบทั้งเป็นต้นและที่เลื้อยออกเท่านั้นยาอื่นไม่ตัดแต่ไม่รู้ว่ามยราบคืออะไรไมยราบก็คือต้อนผีหมอก ต้นพ sí, ิมพอมต้นเล็กต anyway, no no ้นใหญ่เขาไม่รู <S <S ้อ่ะไม่รู้ครับเลยก็ไปตัดต้นอื่นท้งหมดเลยทีนี้ทีนี้เมื่อเช้าเสือมาดบอกผมไม่ผมเดินไปที่นี่ก่อนเดินไปที่ทีหลังที่ในห้องครัวในห้องครัวบางคนเขาบอกว่าโอ้ลงไม้ร่มมาอยู่ลดีแล้วจะได้ปลูกต้นไม้ปลูกหัวมันหัวเผือกอะไรบนนู้นผมเลยมานึกว่าเสือมาดเนี่ยจะให้ปลูกต้นคือเสือมาดบอกด้วยว่าจะให้ปลูกต้นอ่า เหมืองเีลยงไ,ไ,ไม่หยุดตามที่พระท่านต้องการใจผมผมรู้เพราะท่านจะเอาอะไรบ้างพระท่านบอกมาก่อนแล้วผมรู้ทีนี้ผมจะปลูก่ผมต้องให้หญ้านี้มันคลุมดินได้หนึ่งปีขึ้นไปแหละให้มันคลุมดินให้อยู่แข็งแรงก่อนแต่ถ้าให้ขึ้นมาปลูกตอนนี้เฮโลดินพังหมดเพราะเอายาออกแล้วดินจะพังหมดเพราะฉะนั้นให้สร้างฝันใหม่กละาข้าฝัน เพราะว่าถ้าพวกเราไปปลูกก็จะเอาต้นไม้ที่กินไม่ได้ที่ว่าพอท่านไม่เอาอะไรนี้ออกมันมีปัญหาแต่ยังไรเสียนะพอไปขุดดินดินก็มันจะถูกฝนชะล้างพังทันทีที่ผมว่าค่อยปลูกทีหลังดีกว่าเมือ่อผมเผด็กการ <c oughs> ให้สร้างไว้บนใช่ครับแต่นี่มันขุดปอนเขาไปขุดกลัวมันล้มใช่ครับหรือมันไม่จอกครับครับอึบวันนี้ทําอะไรเนี่ยโอ้ยเศรษฐีทําอะไรก็ไม่น่าเกลียดผมไปทําไมเนี่ยซื้อมาลอยลอยลอยกองกองไปงั้นน่ะเด็กก็กวาดทิ้งได้ทำนั่นเนี่ยทำนั่นเนี่ยโอ้ยก็มีเงินได้อย่างอ่ะซื้อมากองกองทิ้งแล้วก็กวาดทิ้งอะไรเงี้ย เศรษฐีทำอะไรก็ไม่น่าเกลียดอ้ใส่ตรงแล้วอเดินมาใส่ตรงแล้วอ้ย